ข้าวซอย Channel นะครับ วันนี้ก็มาจุ่มกันหน่อยนะครับ เราจะมาจุ่ม OCA ให้ดูกันนะครับว่า 18 อันเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย การ์ดแต่ละใบเนี่ยเป็นการ์ดที่ผมได้ใช้ทั้งนั้นเลยนะ จะมีแค่บางการ์ดเท่านั้นนะครับที่เป็นการ์ดเน่าๆเนี่ย คือเนื่องจากว่า OCA ครับผมไปโพสต์ขายเล่มละ30เนาะแต่ว่าไม่มีคนซื้อนะครับ ผมเห็นมีรับ 20 25 บ้าง ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าผมต้องเอาไปขาย 20 25 อย่างเงี้ยครับ ผมเอามาเปิดเองดีกว่า แล้วก็อันนี้คือผลประกอบการสิ่งที่ผมตัดสินใจลงไปนะครับ 18 อันผมเปิดได้การ์ดดีๆ ก็น่าจะเป็นคาทาพิล่าแล้วก็จะเป็นแอนโตนิโอแล้วก็วูฟนะครับ อันนี้ผมได้ใช้แน่ๆเลยคือฝากสมุดนะครับวูฟผมก็ยังไม่ได้ฝากสมุดนะ Desert Wolf ครับ การ์ดดีๆค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแบบกันพิษหรือการ์ดแมงมุมอะไรพวกนี้ครับ คือได้ใช้แน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ ผมว่าการที่เราจะเอาไปขายเล่มละ20 25เนี่ย เอามาเปิดแบบเนี้ยคุ้มกว่าครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีพาไปลงดัน OCH ด้วยนะครับ ที่ว่าผมไปหา OCA มา ก็เปิด OCA กันไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีการหา OCA กันบ้าง ในการหา OCA เราจะต้องไปลงดัน OGH นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะมาตั้งแต่การเตรียมของแล้วก็ไปลง OGH เลยเนี่ยว่าเราเดินไปยังไงนะครับ จากโนวาให้เรามาที่กิฟเฟนมาที่กิฟเฟนนะครับ แล้วก็มาที่ทางซ้ายกิฟเฟนครับ ไปทางซ้ายกิฟเฟน2 map นะครับ ไปตรง map มังกรเขียวอะครับ เดินไปเรื่อยๆเลย จนถึง map มังกรเขียวนะ แล้วเดี๋ยวไปดูตามคลิปเลยว่าจะพาเข้าไปการ์ดเฮมยังไง แล้วก็ตรงไหนดัน OGH เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการลงครั้งแรกจากการลงทั้งหมด 5 รอบนะครับ ผมจะทำให้ดูตั้งแต่แรกเลย และในการที่จะมาลงแบบผมได้อย่างเงี้ยครับ อาชีพที่จะมาลงอ่ะผมแนะนำเป็นอาชีพ Crusader และของที่จะต้องเตรียมมาคือยาแก้ใบ้ที่เป็นยาเขียวๆครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมมาลืมเอามานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องมีมากๆคือเสื้อ Evil Dui ครับ เสื้อ Evil Dui เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการลงอันนี้มากกว่ายาขวดเขียวอีกครับ จะสังเกตได้ว่าผมลืมยาขวดเขียวแต่ก็ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องออกจากดันเพื่อเสียรอบใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมลืม Evil Dui มาเนี่ย ผมจะเสียรอบทันที และในการที่จะมาลงแบบโหมด fast แบบนี้ได้นะครับ ก็คือสิ่งที่ผมจะลงเนี่ยคือ OGH โหมด fast ดันแค่จบชั้นแรกนะครับ ในการจะจบชั้นแรกแบบโหมด fast แบบผมได้จะต้องมีการจบทั้ง 2 โหมดก่อน คือจะขออภัยฮะ จะต้องจบโหมด fast ชั้น 2 ก่อนนะครับ โดยเอาคนที่จบโหมด fast ทั้ง 2 ชั้นแล้วเนี่ยไปแบกได้นะครับ ครับก็นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่บอสเกิดนะ ก็จะเห็นได้ว่าเราเข้ามาแค่แป๊บเดียวก็ถึงจุดที่บอสเกิดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นชุดของผมนะครับ เสื้อ BP ใส่ Evil Dui จริงๆเป็นเสื้ออะไรใส่ Evil Dui ก็ได้ครับ จะเป็น Adventure Suit ก็ได้ แล้วก็สิ่งที่ต้องมีก็คือยาเขียวเนี่ยต้องมีนะครับเนี่ยครับ ก็คือเราสามารถโซโล่บอสได้เลย บอสอาจจะอยู่แค่คือบอสอะตัวเนี้ยฆ่าง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแค่ใส่ Evil Dui เพราะว่าสิ่งที่เราต้องระวังเนี่ยจะเป็นโซแดงนะครับ ส่วนตัวเนี้ยก็คือจะมีแค่หอกบวก7นะครับ เป็นหอกเจาะบวก7อันนึงนะ แล้วก็มับเบิลนะครับ ใส่มับเบิลเอา แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ลืมเอายาเขียวมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้มับเบิลแบบเป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมก็จะแทงรัวๆ กดยาปั๊ม กดซาลาเปาปั๊ม แล้วก็แทงรัวๆเลย แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ ไม่ถึง 5 นาที โดยกัมหนึ่งเนี่ยผมสามารถจบได้ 5 รอบนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันตามคลิปเลยนะครับ ก็จบรอบแรกกันไปแล้วนะครับ จบรอบแรกเสร็จแล้วผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะเติมยาเขียวแล้วก็เติม AB มาเรียบร้อยแล้ว กดยาเด้งเลือด กดยาเด้ง SP ให้เรียบร้อย คุยกับ NPC แล้วก็เข้าไปหวดบอสได้เลยครับ <coughs> รอบนี้จะค่อนข้างไวหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ลืมยาเขียวมาเนาะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้วยว่า หลังจากตีบอสชั้น1แล้วเนี่ย ชั้น2เนี่ย เข้าไปยังไงนะครับ อันนี้แค่ให้ดูคร่าวๆนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่าทำคลิปชั้น2ไว้ แต่ว่ามีแผนจะทำคลิปชั้น2ให้ดูอยู่ครับ แบบโหมด fast นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับ คือรอบนี้ผมก็เซ็งมากๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่ตก OCA อะครับ ปกติมันจะตกเกือบทุกรอบนะ แต่ว่าอันนี้คือกดกัมกดคาฟ้าแล้วแต่ก็ไม่ตกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าตาของชั้นที่2นะครับ ที่เราจะต้องมา ก็คือทางห้องซ้ายแรกเนี่ยจะเป็นบอสตัวแดงนะครับ แล้วก็ทางห้องขวาจะเป็นบอสตัวเขียว ซึ่งเราไปตีบอสตัวแดงกับตัวเขียวเสร็จเนี่ย เราก็จะทำการไปในชั้นสุดท้ายได้ครับ ก็คือบอสตาแดง เขาเรียกว่าบอสตาแดงนะครับ เป็นบอสตัวแดงๆนะครับ ถ้าเราตีบอสตัวนั้นเสร็จเราก็จบ quest เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้เอง สิ่งที่เราต้องมีก็คือ 1 Crusader นะ 2 Priest มีแค่ 2 ตัวเลยครับ Priest Safety รัวๆ แค่นั้นเอง จบดันง่ายๆเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าของในตัว Crusader ผมเนี่ยมีไม่กี่อย่างเอง ซึ่งมันเป็นงบประมาณที่ไม่มากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ไม่ได้มีฉายานะครับ แค่อย่างรอบแรกเนี่ยผมไม่ได้เอา Mutant Dragon มาลงก็ยังไหวนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะในทุกอาทิตย์นะ 1 สัปดาห์ลงได้ 5 ครั้ง เราสามารถมาลุ้น OCA แล้วก็มาเปิด OCA แบบผมแบบต้นคลิปได้ ถ้าหากใครชอบนะ ผมฝากกดติดตามช่องข้าวซอย Channel ของผมไว้หน่อยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ